สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องตะแกรงโยกต่อนะครับ วันก่อนได้บอกคุยไว้แล้วว่า ตะแกรงโยกเนี่ย เป็นตัวกระเพาะอาหารจริงๆเพราะว่าข้าวกล้องที่ออกจากตะแกรงโยกไปเนี่ย จะเป็นตัวตั้งต้นของขัดขาว ถ้าตะแกรงโยกคัดไปข้าวกล้องดี ขัดขาวก็ สบาย ถ้ามีกากไปเล็กน้อย ติดไป ขัดขาวลูกแรกก็ขัด ไอ้ข้าวเปลือกเนี่ย มันก็จะแตก เป็นแกบซีกเล็กๆแล้วก็ข้าวกล้อง ข้าวเปลือกนะครับข้าวกล้องที่ออกมาจากขัดครั้งที่หนึ่ง แทนที่มันจะขาวเท่ากับข้าวกล้อง สมมติขาว 80% แล้วกัน ไอ้ ข้าวกล้องที่หลุดจากข้าวเปลือกเมื่อกี้ มันจะกระเทาะแค่เป็นข้าวกล้อง มันก็จะสีต่างกัน บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมข้าวผมสีแล้ว ดูแล้วสีไม่เท่ากัน มีข้าวกล้องผสมมาด้วยในข้าวขาว อาจจะไม่ข้าวกล้องล้วนๆนะเป็นข้าวซ้อมมืออย่างเงี้ย นั่นแหละครับเป็นข้าวกล้องที่หลุดมาจากตะแกรงโยก แล้วเปลือกมันคือข้าวเปลือกเนี่ย ก็ไปอยู่กับลำถ้าไม่ไปกับลำ ก็ตามเข้าปลายไป ไปอยู่ข้าวท่อนบ้างเข้าปลายบ้าง เข้าปลายเราจะมีเศษแกบเล็กๆมาจากไหน ข้าวท่อนเราก็มีเศษแกบมีลำมาด้วย นั่นแหละครับ มาจากตะแกรงโยกครับ นี่แหละคือตะแกรงโยก ถ้าตะแกรงโยกดีข้าวกล้องสะอาด ก็ ไม่มีปัญหานี้ นะครับ ทดสอบนะครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละแล้วมันถ้ามันได้ยิงมุมมันยิงมุมมันจะดีขึ้นเยอะ
เพื่อนโตอยู่ในเฟซ ติดตาม